ช่วงเคาะสกอร์วันนี้ค่ะ วันนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะแมนซิตี้เปิดบ้าน รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนั่นเองนะ เรียกว่าเกมนี้น่าดูมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นนัดตัดสินแชมป์นั่นเอง เพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยมีแต้มตามหลังแมนซิตี้แค่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะ สภาพทีมนะคะของแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งชนะแอตมาดริดมาในรายการ UCL เลยนะ สภาพทีมนะคะจะไม่มีรูเบนดีอาร์สนะที่บาดเจ็บคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 ค่ะ ตัวรุกนะคะเป็นกรีลิชโฟเดนสเตอร์ลิงนะคะแดนกลางมีเดบรอยนะที่คอยทำเกมนั่นเอง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลค่ะเพิ่งบุกชนะเบนฟิก้ามาในรายการ UCL เช่นเดียวกัน สภาพทีมเนี่ยต้องรอเช็คฟิตฟาบินโยแค่คนเดียวนะ คาดว่าจะมาแผน 4-3-3 ค่ะ วางตัวรุกนะคะเป็นซาร่ามาเน่ดีอาร์สนะ เกมนี้ดูแล้วสูสีกันมากนะคะ และให้มันเคาะสกอร์คู่นี้ต้องบอกเลยว่า ไม่มีใครเหนือกว่าใครอ่ะเรียกว่าทั้งคู่น่ากลัวกันมากและคิดว่าเกมนี้น่าจะสู้กันสนุกนะคะ ด้วยความที่เล่นในบ้านของซิตี้ด้วยก็คิดว่าซิตี้เนี่ยน่าจะพยายามแบบสู้เต็มที่นะ แล้วก็ เกมนี้มองว่ามีโอกาสที่จะออก 3 หน้าเลยค่ะ แต่ให้เอิญมองเกมนี้ความเป็นไปได้มากที่สุดเอิญคิดว่ามีโอกาสที่จะออกเสมอค่ะเคาะสกอร์คู่นี้เลยแล้วกันนะคะ เอิญคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยเสมอกับลิเวอร์พูล1-1ค่ะ